MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอ แต่เราเจอใน File Not Found Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ File Not Found Podcast ซีซั่นที่ 2 วันนี้คุณอยู่กับผมแฮมทัชพลเช่นเคยครับ เรามาถึง episode ที่ 47 กันแล้วนะครับ ใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ episode ที่ 1 นี่ แล้วตามทุกอาทิตย์นี่เรารู้จักกันมาจะ1ปีแล้วนะครับ เรียกว่ายาวนานกันมากๆเลย ส่วนใครที่เพิ่งมารู้จักนะครับ ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับ 47 ตอนอย่าลืมตามกลับไปฟังให้หมดนะครับรับรองว่าแต่ละตอนก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็มีเนื้อหาที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยรับฟังกันดูนะครับ ตอนที่ episode นี้ออกอากาศนะครับก็จะเป็นช่วงน่าจะกลางๆเดือนธันวาแล้วนะครับผมหวังว่าอากาศตอนนั้นก็น่าจะกำลังเย็นสบายแต่เอาจริงๆอากาศแบบนี้มันก็เหมาะกับการไปเที่ยวมากกว่ามาทำงานแล้วใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ดีครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าอากาศเย็นๆก็อาจจะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะ สำหรับคดีในวันนี้ครับต้องบอกว่ามันมีความสะเทือนใจค่อนข้างมากเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่รู้สึกกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่สบายใจอยากให้รอก่อนนะครับรอให้เราเข้มแข็งสักนิดนึงนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราไปไหวละค่อยกลับมาฟังดีกว่าครับและแน่นอนครับเพราะเนื้อหา มันหดหู่และโหดร้ายนะครับผมก็ต้องบอกว่า เราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วก็ถอดบทเรียนจากมันนะครับส่วนน้องๆที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับอยากให้ชวนผู้ปกครองมานั่งฟังด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหดหู่แล้วก็โหดร้ายจริงๆครับ เรื่องนี้เริ่มต้นในปี 2008 นะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเฟสแฮร์ริสครับเธอเป็นลูกสาวของบาทหลวงที่ชื่อว่าเฟร็ดแฮร์ริสนะครับชื่อพ่อกับลูกคล้ายๆกันนะครับโดยคุณเฟสเนี่ยลูกสาวนะครับได้แต่งงานกับเชดนี่อัลเลนครับ senior แต่แล้วทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกันไปครับโดยปล่อยให้คุณเฟร็ดเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตามลำพังซึ่งเธอต้องรับภาระในการเลี้ยงดูลูกนะครับกับสามีคนเก่าถึง2คนเลยนะครับลูกคนโตของเธอนะครับชื่อว่าเชดนี่อัลเลนครับวัย19ปีแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งเป็นคนรองลงมาชื่อว่าคาร่าอัลเลนวัย17ปีครับ ถึงแม้เฟร็ดเนี่ยเธอจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับแต่เธอก็ทำหน้าที่แม่ได้ดีมากๆนะครับไม่มีอะไรบกพร่องทั้งสองคนได้รับการเลี้ยงดูที่ดีได้รับการศึกษาที่ดีครับ แต่แล้วครับเฟร็ดเองครับก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความรักครั้งใหม่ของเธอเลยก็ว่าได้นะครับชายคนนี้มีชื่อว่า Gregory Green ครับ Gregory Green เป็นชายชาวผิวสีครับเขาเกิดวันที่ 10 ธันวาปี 1966 ที่มิชิแกนครับโดยทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันจากเหตุการณ์หนึ่งครับซึ่งมันเป็นการชุมนุมเรียกร้องให้มีการลดโทษของ Gregory Green นั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้นาย Gregory Green เนี่ยไปทำความผิดอะไรไว้ล่ะทำไมถึงจะต้องมีชุมนุมการเรียกร้องรวมถึงคุณเฟสเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในแกนนำนี้ในการเรียกร้องให้ลดโทษคุณ Gregory Green ด้วยนะครับ เรื่องราวของคุณ Gregory Green ในการทำความผิดเนี่ยต้องย้อนกลับไปวันที่14กรกฎาคมปี1991ครับตอนนั้นเกเกอรี่มีอายุได้26ปีครับ เขาได้ก่อคดีนะครับโดยการใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงไปที่ใบหน้าและก็หน้าอกของทอนยากรีนซึ่งเป็นอดีตภรรยาของเขาจนเสียชีวิตครับ ที่สำคัญครับคือตอนนั้นทอนย่าเนี่ยตั้งครรภ์ได้6เดือนแล้วนะครับเท่ากับว่าการฆาตกรรมครั้งนั้นเขาได้ฆ่าทั้งภรรยาของเขาแล้วก็ลูกน้อยในท้องไปพร้อมๆกันเลยครับ หลังเกิดเหตุนะครับเกเกอรี่ได้โทรแจ้งตำรวจด้วยตัวเองครับพร้อมทั้งทำการสารภาพทั้งหมดว่าเขานี่แหละคือคนก่อเหตุทุกๆอย่างเลย แน่นอนว่าความผิดที่เขาก่อขึ้นเนี่ยมันรุนแรงมากๆใช่ไหมครับทำให้เขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตครับ แต่แล้วก็มีท่านสาธุคุณเฟรสฮาริสนะครับซึ่งเป็นบาทหลวงที่รู้จักกับคุณเกเกอรี่นี่แหละเขาคอยเขียนจดหมายครับไปขออภัยโทษนะครับไปขอลดโทษให้กับเกเกอรี่อยู่เสมอโดยเขาให้เหตุผลว่าเกเกอรี่เนี่ยเป็นคริสเตียนนะแล้วก็เคร่งครัดในศาสนามากๆท่านบาทหลวงเนี่ยเขาเชื่อว่าสิ่งที่เกเกอรี่ก่อขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่เพียงความผิดพลาดเท่านั้นเองเขาสมควรได้รับโอกาสใหม่ในการแก้ตัวแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งโดยเนื้อหาในจดหมายบางส่วนที่ผมหยิบยกมานะครับก็คือ ท่านบาทหลวงได้เขียนว่าเกเกอรี่กับฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเขาแค่ทำพลาดและเขาถูกจองจำอยู่ทั้งนี้เขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของคริสตจักรของเราฉันรู้สึกว่ามันเป็นเพียงความโชคร้ายของเขาเท่านั้นเองที่ขาดการควบคุมตัวเองในชั่วขณะซึ่งเขาสามารถกลับตัวได้ทั้งนี้เขาพร้อมจะจ่ายเงินชดเชยให้กับสิ่งนี้ที่ก่อความเสียหายให้กับคนที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเกเกอรี่ได้รับการปล่อยตัวเขาจะได้รับการต้อนรับให้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคริสตจักรของเราเหมือนเดิมและอะไรก็ตามที่เราสามารถจะช่วยให้เขาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้เราจะทำ กันนี้ก็เป็นจดหมายที่บาทหลวงนะครับคอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ บาทหลวงเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับจากการที่เป็นเพื่อนกับคุณเกเกอรี่เนี่ยว่าเกเกอรี่เขาแค่พลั้งมือผิดพลาดแค่ชั่วคราวเขากลับตัวได้นั่นเองนะครับนอกจากจะพยายามช่วย ความช่วยเหลือจากสาธุคุณเฟรสแฮร์ริสเนี่ยทางด้านเกเกอรี่เองก็ถือว่าในคุกเขาก็เป็นนักโทษที่มีพฤติกรรมที่ดีเอามากๆครับเขาไม่เคยมีเหตุทะเลาะวิวาทหรือทำตัวไม่ดีอะไรกับใครในคุกเลยนะครับกลับกันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีมารยาทมากๆให้เกียรตินักโทษทุกๆคนในคุกนะครับรวมถึงทำตัวดีแล้วก็ให้เกียรติผู้คุมด้วยด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของท่านสาธุคุณเฟรสแฮร์ริสนะครับและพฤติกรรมในการเป็นนักโทษชั้นดีของเกเกอรี่ครับในที่สุดในปี 2008 เนี่ยเกเกอรี่ก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระครับเขาเดินทางกลับมายังชุมชนที่เขาเคยพำนักอยู่อีกครั้งหนึ่งและคราวนี้ครับเขาก็ได้พบรักกับคุณเฟรสแฮร์ริสที่ผมกล่าวไปตอนต้นนั่นเองนะครับซึ่งเฟรสแฮร์ริสก็คือลูกสาวของบาทหลวงเฟรสแฮร์ริสที่ผมบอกชื่อคล้ายๆกันนะครับที่เป็นคนช่วยเหลือเขามาตลอดนั่นเองนะครับเกเกอรี่ก็ได้คบหาดูใจกับเฟรสเป็นเวลา2ปีครับหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกันครับ หลังแต่งงานแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวอีก2คนนะครับนั่นก็คือโคอิกรีนและก็คาลีกรีนนั่นเองทำให้ตอนนี้ครอบครัวของเกเกอรี่และเฟรสเนี่ยมีลูกถึง4คนแล้วด้วยกันถูกไหมครับเพราะว่ามีลูกติด2คนนะครับแล้วก็มีลูกสาวที่เกิดขึ้นใหม่กับคุณเกเกอรี่อีก2คนรวมเป็น4คนครับโดยสมาชิกในครอบครัวกรีนทั้งหมดเนี่ยก็อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับในเมืองเดียบอนไฮนะครับรัฐมิชิแกนครับ ดูๆไปแล้วครอบครัวนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรหรือมีอะไรเป็นพิเศษกับครอบแบบแตกต่างไปจากครอบครัวอื่นๆนะครับพวกเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปครับแต่แล้วครับ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเฟรสคนที่เป็นภรรยาเนี่ยครับเขาก็รู้สึกว่าเกเกอรี่เนี่ยเขาเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็เกรี้ยวกราดรวมถึงมีพฤติกรรมที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับนั่นทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งในปี 2013 เนี่ยเฟรสเธอก็เริ่มหมดความอดทนกับพฤติกรรมของเกเกอรี่แล้วครับเธอได้ไปขอร้องศาลให้ศาลเนี่ยออกคำสั่งห้ามเกเกอรี่เข้าใกล้เธอและครอบครัวนะครับโดยให้เหตุผลว่าเกเกอรี่เนี่ยมีพฤติกรรมที่รุนแรงเอามากๆเลยเขาเป็นคนที่โมโหร้ายพูดจาหยาบคายพอเวลาโมโหทีไรก็จะอาละวาดแล้วก็ทำร้ายข้าวของในบ้านนะครับรวมถึงทำร้ายร่างกายเธอและลูกๆอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว แต่คำขอของเธอนั้นไม่เป็นผลครับทำให้เฟร็ดนะครับตัดสินใจที่จะฟ้องหย่ากับเกอรี่ในเดือนสิงหาปี 2016 ครับโดยเธอรู้สึกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอถูกทำร้ายมามากเกินพอแล้วครับเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เอาจริงๆนี่ไม่ใช่การฟ้องหย่าครั้งแรกของเฟร็ดนะครับเธอทำการฟ้องหย่ากับเกเกอรี่มาก่อนหน้าแล้วถึง2ครั้งครับแต่สุดท้ายมันก็ไกล่เกลี่ยอะไรกันได้นะครับและนี่คือครั้งที่3และเป็นครั้งที่เธอตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าชีวิตนี้เธอขออยู่ห่างจากชายที่ชื่อเกเกอรี่ให้จงได้ครับ ด้านเกเกอรี่เองเขาไม่ต้องการหย่ากับเฟร็ดครับเขาไม่ต้องการให้เฟร็ดจากไปจากตัวเขารวมถึงเขาไม่ต้องการให้ใครมาพรากลูกไปจากเขาด้วยนะครับแต่การตัดสินใจหย่าของเฟร็ดครั้งเนี้ยเกเกอรี่เขารับรู้ได้ว่าเฟร็ดเอาจริงละและเธอจะไม่มีทางอ่อนข้อแบบรอบก่อนๆแน่นอน นั่นเองครับทำให้เกเกอรี่เนี่ยเขาคิดว่า หากเขาต้องถูกตัดขาดจากความเป็นครอบครัวไปไม่ว่าใครก็อย่าได้คิดมีชีวิตอีกเลยครับ ในคืนวันที่ 21 กันยาปีเดียวกันนั้นครับเกเกอรี่ตอนนั้นอายุได้ 50 ปีแล้วนะครับได้เดินทางมาที่บ้านของเฟร็ดที่เธอกำลังอยู่กับลูก 4 คน เมื่อไปถึงบ้านครับเกเกอรี่ได้เดินแอบเข้าไปที่ห้องนอนของลูกสาวคนเล็กทั้งสองคนนั่นก็คือโคอิกรีนซึ่งตอนนั้นมีอายุได้เพียง 5 ขวบเท่านั้นเองครับกับน้องสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาลีกรีนนะครับอายุเพียง 4 ขวบครับ จากนั้นครับเกเกอรี่ก็อุ้มลูกสาวของเขาทั้งสองคนมาที่รถยนต์ของเขาที่จอดอยู่ข้างนอกนะครับเขาวางเด็กน้อยทั้งสองไว้บนเบาะของรถครับหลังจากนั้นสิ่งที่เขาทำมันค่อนข้างสะเทือนใจมากๆครับ เขาทำการต่อท่อจากควันท่อไอเสียของรถนะครับแล้วก็โยงเข้าไปไว้ในรถหลังจากนั้นก็ปิดประตูปิดกระจกนะครับมีเพียงแค่ท่อเท่านั้นที่ปล่อยพ่นควันรถนะครับที่เปิดอยู่เนี่ย พ่นลมเข้าไปใส่เด็กน้อยทั้งสองที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับถูกขังไว้นะครับในรถพร้อมกับควันก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ครับสุดท้ายแล้วครับพวกเธอสูดควันแก๊สรถนะครับซึ่งมันเป็นควันพิษแหละครับเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์เด็กทั้งสองเสียชีวิตครับในรถเกเกอรี่อย่างน่าสลดหดหู่ครับ เกเกอรี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนครับ เขาเฝ้าดูเหตุการณ์นั้นอย่างเลือดเย็นครับเขาค่อยๆดูลูกสาวเขาในวัยอนุบาลเท่านั้นเองครับค่อยๆทุรนทุรายแล้วก็ขาดอากาศหายใจจนกระทั่งแน่นิ่งแล้วก็สิ้นใจไปในที่สุดครับ เมื่อโคอิและคาลี นิ่งแบบแน่ใจแล้วนะครับนิ่งไปแล้วว่าเสียชีวิตแน่นอนเกเกอรี่ก็ได้อุ้มเธอครับทั้งสองเนี่ยกลับเข้ามาในบ้านแล้วก็เอาไปวางไว้บนเตียงตามเดิมครับ จิตใจโหดร้ายมากๆครับ หลังจากนั้นเกเกอรี่ก็ได้เดินตามหาเฟร็ดภรรยาของเขาครับและในที่สุดก็พบตัวเธอจนได้เขาได้ลากเฟร็ดครับมามัดแล้วก็ขังไว้ในห้องใต้ดินโดยใช้เชือกแล้วก็เทปกาวครับมัดกับเธอไว้ที่เก้าอี้หลังจากนั้นเกเกอรี่ก็ลงมือทุบตีนะครับแล้วก็ทรมานเฟร็ดอย่างบ้าคลั่งครับมีการใช้มีดกรีดไปที่ใบหน้าของเธอตั้งแต่คางนะครับไปจรดใบหูเลยทีเดียวรวมถึงมีการเอาปืนพกของเขาครับเขามีเอาปืนพกไปด้วยยิงไปที่เท้าของเฟร็ดครับเพื่อไม่ให้เธอเนี่ยสามารถหนีไปได้นะครับ ตอนนี้คือเรียกว่า สภาพร่างกายของเฟร็ดนี่แบบเละมากนะครับบอบช้ำมากๆยังไม่พอครับ เกเกอรี่ได้เล่าให้เฟร็ดฟังครับว่าเขาได้ทำการฆ่าโคอิและคาลีเด็กน้อยทั้งสองลูกสาวของพวกเขาทั้งสองไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นมันทำให้หัวใจของเฟร็ดเนี่ยแตกสลายในทันทีครับคือนอกจากร่างกายของเธอที่บอบช้ำเกินจะบรรยายแล้วตอนนี้สภาพจิตใจของเธอเรียกว่ามันสูญสลายไม่เป็นชิ้นดีแล้วนะครับแต่เกเกอรี่ยังไม่หยุดความบ้าคลั่งของเขาลงเพียงเท่านี้ครับเขาก็เดินขึ้นไปบนบ้านครับเพื่อหาตัวลูกอีก2คนนั่นก็คือเชดนี่อัลเลนแล้วก็คาร่าอัลเลนครับลูกติดของเฟร็ดนั่นเอง ในที่สุดครับเขาเจอเด็กวัยรุ่นทั้งสองคนอยู่บนบ้านครับเกเกอรี่ได้ลากตัวทั้งสองคนลงมาที่ห้องใต้ดินซึ่งเป็นที่เดียวกับที่เขากักขังและทรมานเฟร็ดครับ สิ่งที่เกเกอรี่ทำนะครับก็คือเขาเรียกให้เฟร็ดเนี่ยดูหน้าเชดนี่และคาร่าครับดูหน้าลูกๆของเขา ก่อนที่จะใช้ปืนนะครับสังหารทั้งคู่ต่อหน้าเฟร็ดผู้เป็นแม่อย่างเลือดเย็นครับ น่าหดหู่มากๆครับผมจินตนาการไม่ถูกเหมือนกันว่าณตอนนั้นเฟร็ดเธอจะทุกข์ทรมานขนาดไหนนะครับเรียกว่าสิ่งที่เกเกอรี่ทำมันปราศจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วครับ เฟร็ดที่มีสภาพร่างกายที่บาดเจ็บ และรับทราบว่าลูกสาวคนเล็กทั้งสองเสียชีวิตไปแถมยังได้เห็นการที่แบบลูกของตัวเองอีก2คนถูกฆาตกรรมต่อหน้ามันเป็นอะไรที่แบบ เจ็บปวดเกินบรรยายจริงๆนะครับ และด้วยรูปแบบเดิมครับหลังจากที่เกเกอรี่สังหารลูกทั้ง4คนไปแล้วเนี่ยเขาได้โทรหา911ครับเพื่อแจ้งตำรวจครับว่าเขาได้ลงมือฆ่าลูกทั้ง4ด้วยตัวเขาเองครับมันเหมือนคดีก่อนหน้าที่เขาสังหารอดีตภรรยาของเขาเป๊ะเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับรีบบุกมาที่บ้านทันทีนะครับเมื่อมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับร่างของหนูน้อยโคอิและคาลีนะครับนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงแล้วก็พบศพคาร่าและเชดนี่ครับนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นนะครับซึ่งศพเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างไปจากเฟร็ดผู้เป็นแม่เลยนะครับส่วนเฟร็ดนั้นบาดเจ็บสาหัสครับแล้วก็ได้รับการส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการต่อไปครับ เวลาผ่านไปถึงเดือนตุลาคมเกเกอรี่ก็ถูกนำตัวไปขึ้นศาลเพื่อฟังคำตัดสินโดยตอนนั้นเฟร็ดนะครับจริงๆเธอสภาพจิตใจแย่มากๆนะครับแต่ว่าเธอก็ค่อยๆที่จะปรับสภาพจิตใจแล้วก็เข้มแข็งพอนะครับที่จะเข้ามาฟังคำตัดสินในศาลในวันนั้นด้วยนะครับ เกเกอรี่ถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวครอบครองอาวุธปืนทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสและก็ก่อการฆาตกรรมผู้อื่นโดยเจตนาครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่เกเกอรี่ทำอะไรที่มันผิดแผกมนุษย์มนาแบบเนี้ยเขาจะมีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่าใช่ไหมครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกเกอรี่เขาถูกส่งไปเช็คสุขภาพจิตอย่างละเอียดด้วยนะครับแต่ผลออกมาเนี่ยพบว่าเขาไม่มีอาการผิดปกติทางจิตใดๆเลยนะครับเขามีสติรับรู้ดีในทุกๆอย่างรู้ด้วยว่าตัวเองตอนนั้นกำลังจะทำอะไรอยู่คือทุกอย่างทำไปด้วยสิ่งที่แบบมีการตรองมีการคิดแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาทางด้านจิตเลย นะฮะ ในวันนั้นเนี่ยเฟร็ดมีโอกาสที่จะได้กล่าว ต่อทุกๆคนในศาลด้วยครับเฟร็ดภรรยาของเขานะครับ เขาบอกว่าเกเกอรี่เนี่ยมันไม่ใช่คนครับแต่เขาคือปีศาจผู้ชั่วร้ายไม่ว่าการลงโทษแบบไหนเนี่ยก็ไม่สาสมไม่เหมาะสมกับความชั่วช้าที่เขาได้กระทำกับเธอแล้วก็ลูกทั้ง4ของเธอแต่เธอขอสาปแช่งครับให้เกเกอรี่เนี่ยตกนรกหมกไหม้ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดตลอดกาลนะครับ จากเหตุการณ์นี้ครับมันได้สร้างบาดแผลที่หลอกหลอน คุณเฟร็ดไปตลอดชีวิตครับแล้วมันไม่มีทางหายไปได้เธอต้องทนอยู่กับฝันร้ายทุกๆคืนครับนอนร้องไห้ทุกๆคืนมันเป็นความทรมานมันเป็นความทุกข์แสนสาหัสและสิ่งที่เกเกอรี่ได้กระทำนะครับมันไม่ควรได้รับการอภัยจากใครอีกต่อไปครับ จากข้อกล่าวหาทั้งหมดที่ศาลได้แจ้งไปเนี่ยเกเกอรี่ก็ได้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาว่าเขาเป็นคนกระทำความผิดเหล่านั้นจริงๆนะครับโดยเหตุจูงใจเนี่ยยังไม่มีการพูดออกมาจากเกเกอรี่แน่ชัดครับว่ายังไงคือตำรวจมีการพยายามที่จะถามว่าเอ๊ะอะไรคือเหตุจูงใจของคุณนะในการกระทำความผิดเหล่านี้แต่ว่าเกเกอรี่เขาไม่ยอมบอกครับโดยในชั้นศาลเนี่ยก็ได้ ทำการให้การสั้นๆนะครับคือเกเกอรี่เขาก็แค่พูดในลักษณะของคำขอโทษแต่เขาไม่อธิบายแรงจูงใจอะไรทั้งสิ้นเลยสุดท้ายศาลก็ได้ตัดสินให้เกเกอรี่กรีนนะครับรับโทษจำคุก107ปีโดยต้องได้รับโทษอย่างน้อย47ปีถึงจะสามารถขอทัณฑ์บนหรือขอผ่อนผันลดโทษได้นะครับพูดง่ายๆก็คือโทษทั้งหมด107ปีแหละแต่47ปีเนี่ยคุณต้องติดแน่ๆห้ามขอผ่อนผันนะครับซึ่งถ้านับไปอีก47ปีตอนนั้นเกเกอรี่กรีนอายุได้50ปีใช่ไหมครับบวกไปอีก47ก็คือเขาจะสามารถผ่อนผันโทษได้อีกทีตอนเขาอายุ97ปีนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าคุณเกเกอรี่กรีนจะมีอายุได้ยืนยาวในคุกขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ก็เรียกว่าจบคดีนี้กันไปแล้ว อย่างที่แจ้งไปครับมันค่อนข้างที่จะหดหู่มากๆนะครับสำหรับคดีนี้นั่นทำให้ทุกครั้งนะครับที่ผมมีการเล่าคดีที่มีความโหดมีการฆ่ากันจึงจำเป็นต้องมีคำเตือนก่อนเสมอครับเพราะผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงสภาพความพร้อมของจิตใจเพื่อนๆทุกคนได้จริงๆดังนั้นอย่าเบื่ออย่าว่ากันนะครับในทุกๆครั้งที่ผมต้องพูดในประโยคเดิมๆ จากคดีนี้ครับมันมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมว่ามัน ละเอียดอ่อนมากๆครับนั่นก็คือการลดโทษของผู้กระทำความผิดนั่นเอง เราจะได้เห็นจากข่าวครับว่าหลายๆครั้งมันจะมีองค์กรหรือสมาคมต่างๆเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ลดโทษผู้ต้องหาในหลายๆคดีนะครับซึ่งในประเด็นนี้มันก็มองได้หลายมุมจริงๆนะครับแล้วก็มันก็ยากมากที่จะบอกว่าแบบไหนที่จะเป็นเรื่องที่ถูกหรือแบบไหนที่จะเป็นเรื่องที่ผิดนะครับในมุมมองของความเชื่อที่ว่าคนเราทำผิดพลาดกันได้มันกลับตัวกันได้มันก็อาจจะเป็นการดีหากคนเหล่านั้นได้รับโทษตามสมควรแล้วก็กลับเข้ามาสู่สังคมเป็นคนดีของสังคมได้จริงๆอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ดีนะครับว่าคนเรามันกลับตัวได้นะคนเรามันพลาดพลั้งกันได้แต่ในอีกมุมหนึ่งครับที่เราไม่ควรมองข้ามเลยก็คือมุมของผู้เสียหายครับอย่างในกรณีนี้ในคดีแรกที่นายเกเกอรี่กรีนเนี่ยไปสังหารทอนย่ากรีนอดีตภรรยาของเขาที่ตอนนั้นเนี่ยตั้งครรภ์ลูกได้6เดือนเนี่ย เอาจริงๆครอบครัวของทอนย่าครับเขาไม่มีทางเห็นด้วยกับการลดโทษหรืออภัยให้นายเกเกอรี่เป็นอย่างแน่แท้ถูกไหมครับเขาฆ่าลูกสาวพร้อมกับหลานที่กำลังจะ แบบเรียกว่าได้เกิดมาดูโลกอะครับดังนั้นความเจ็บปวดเหล่านี้ของเหยื่อนะครับเป็นสิ่งที่มันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องดูเหมือนกันเนาะเราก็มองข้ามไม่ได้แถมในกรณีของนายเกเกอรี่เนี่ยมันยิ่งร้ายเข้าไปใหญ่ครับคือพอได้ลดโทษออกมายังดันไม่กลับตัวครับไปกระทำความผิดซ้ำเดิมอีกแถมคนที่เสียหายไม่ใช่ใครอื่นครับเหยื่อไม่ใช่ใครอื่นมันกลายเป็นลูกสาวของคนที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอดอีกต่างหาก แหมเรียกว่าไม่รู้จะสาธยายความชั่วร้ายของนายกรีนยังไงเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีครับอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นเรื่องที่พูดยากแล้วก็ละเอียดอ่อนเอามากๆนะครับ คือในนักโทษหรือผู้กระทำความผิดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีคนที่สามารถสำนึกผิดได้แล้วก็กลับตัวได้จริงๆนะครับแล้วก็มีจำนวนอีกหลายๆคนที่เขาอาจจะปรับตัวไม่ได้แล้วแล้วก็ออกมาก็ยังกระทำความผิดซ้ำด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกับประเด็นนี้ยังไงยังไงลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแต่ว่าผมรบกวนใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่อยากให้มันรุนแรงครับคืออยากให้รุนแรงแค่ในเนื้อหาของคดีก็พอเนาะส่วนสิ่งที่เราพูดกันเนี่ยก็เหมือนให้เราพูดกันในครอบครัวนะครับพูดกับพี่กับน้องว่าเอ๊ะคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหดหู่แล้วก็ใช้พลังในการเล่าพอสมควรเลยนะครับสำหรับ File Not Found ครับตอนนี้เราออกอากาศทุกวันอังคารทางช่องของ Mission to Pluto ใครที่มี feedback ครับทุกช่องทางส่งมาให้ผมได้นะครับผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยรออ่าน feedback ของทุกๆคนอยู่นะครับทางช่องของYouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast นะครับ แล้วก็ย้ำกันทุกครั้งครับแฟนเพจของเรายังคงมีคอนเทนต์แล้วก็เรื่องราวดีๆทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปไลค์แล้วก็เข้าไปอ่านกันดูนะครับรับรองว่าคุ้มค่าทุกวินาทีที่เข้าไปอยู่ในแฟนเพจของ Mission to Pluto ส่วนพิเศษสุดๆสำหรับใครที่ชอบ File Not Found คลั่งไคล้ในคดีฆาตกรรมครับชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับใน File Not Found Family ตอนนี้ครอบครัวของเราโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะครับใครหาไม่เจอเข้าไปใน Facebook เลยครับแล้วก็ search คำว่า File Not Found Family นะครับเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเข้ามาพูดคุยกันแบบสนิทสนมนะครับกับเพื่อนๆที่ชอบในเรื่องเดียวกันและแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษสุดๆนะครับให้คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันด้วยยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าสวัสดีครับ
MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast